คุณตามหางานสายสุขภาพอยู่ใช่ไหม MediMatch แพลตฟอร์มการค้นหางานสายสุขภาพแบบครบวงจร สะดวก ปลอดภัย ไว้ใจเรา ครอบคลุมงานทั้งเบื้องหน้า เบื้องหลัง ไม่ว่าจะเป็นแพทย์ ทันตแพทย์ ผู้ช่วยผ่าตัด เซลล์ ทีม marketing และแอดมิน ทั้งงาน full time และ part time การหางานแบบเดิม คุณอาจจะต้องเจอกับกลุ่มที่ตรวจสอบตัวตนไม่ได้ หรือไม่รู้รายละเอียดงาน ได้รับการแจ้งเตือนจำนวนมาก แต่ไม่ใช่งานที่สนใจ งานที่สนใจบางทีก็กดยืนยันไปไม่ทัน ฝั่งโรงพยาบาล คลินิก และหน่วยงานที่ต้องการหาคน ตามลงประกาศหลายที่แต่ไม่มีคนที่ตรงใจ จะขยายสาขา แต่ติดปัญหาขาดคน เสี่ยงเจอมิจฉาชีพ MediMatch ช่วยคุณได้
Introducing MediMatch, your full-service healthcare job search platform. Easy to use, safe, just trust us.
เพราะเราอยู่ในสายงานสุขภาพเหมือนกับคุณ จึงเข้าใจทุกปัญหา ด้วยระบบการยืนยันตัวตน ทั้งนายจ้างและลูกจ้าง ตรวจสอบข้อมูลอย่างรัดกุม ปลอดภัย ไร้กังวล MediMatch จะช่วยหางานที่ตรงใจ และหาคนที่ต้องการ พร้อมการให้คะแนนรีวิวหลังจบงาน ได้งานที่ชอบ ได้คนที่ใช่ ข้อมูลปลอดภัยที่ MediMatch